ตอนนี้ผมสามารถวิดพื้นให้ได้ที่หนึ่งร้อยครั้งนะครับ ภายในหนึ่งเซตด้วยกันแล้วนะครับ และวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ผมทำภารกิจต่อเนื่องนะครับ ครบ หกสิบห้า วันนะครับ หลังจากก่อนหน้านั้นนะครับ ผมเคยทำสูงสุดต่อเซตได้ก็คือ เก้าสิบ ครั้งนะครับ ต่อหนึ่งเซตนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ผมทำภารกิจนะครับ ก็คือวิดพื้นให้ได้อย่างน้อย หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ เป็นเวลา หนึ่งร้อย วันนะครับ และมาถึงวันที่ หกสิบห้า นะครับ โดย สอง วันที่ผ่านมาคือคืนที่ หกสิบสี่ นะครับ และคืนนี้ หกสิบห้า นะครับ ผมสามารถวิดพื้นเซตสุดท้ายก็คือเซตที่สามนะครับ ได้ หนึ่งร้อยสอง ครั้งนะครับ สาเหตุที่เป็น สอง ครั้งคือทำเผื่อนะครับ กลัวนับผิดนะครับ และไม่ครบ หนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งก็มาไกลเกินฝันนะครับ ซึ่งก็ไม่เคยคิดนะครับ ว่าตัวเองจะสามารถวิดพื้นให้ได้ หนึ่งร้อย ครั้งใน หนึ่ง เซต ตอนอายุ สี่สิบสี่ นะครับ และก็เป็นการที่วิดพื้นต่อเนื่องมาถึง หกสิบห้า วันนะครับ โดยไม่มีการหยุดพักนะครับ เทคนิคนอกจาก เอ่อ เรามีการฝึกฝนแล้วก็คือ ผมจะทำให้ช้าลงกว่าปกตินะครับ ถ้าทำเร็วนะก็จะทำให้หัวใจเต้นเร็วนะครับ และหายใจไม่ทันนะครับ และจะทำให้เราเหนื่อยและหอบได้ง่ายนะครับ อย่างอื่นก็ต้องฝึกความอดทนนะครับ ให้มี ความอึดหรือแรงในการพยุงตัวมากพอนะครับ น่าจะได้มาจากการฝึกฝนวิดพื้นบ่อยๆ แล้วก็การทำท่าแพลงค์นะครับ ตอนนี้ก็คือผมจะทำช้าลงนะครับ เวลารวมทั้งหมดนะครับ ในคืนแรกที่ทำได้ก็คือคืนที่ หกสิบสี่ ในเซตที่สามนะครับ ผมทำได้คือ หนึ่งร้อยสอง ครั้งนะครับ ใช้เวลาไปทั้งหมด สี่ นาที หก วินะครับ ส่วนคืนนี้นะครับ ก็จะช้ากว่าคืนก่อนนะครับ ใช้เวลาไปทั้งหมด สี่ นาที ยี่สิบ วินาทีนะครับ ตั้งแต่เตรียมความพร้อมก็คือท่าเตรียมนะครับ นับเวลาจากนั้นจนถึงเซตที่ หนึ่งร้อยสอง ครั้งนะครับ ก็ใช้เวลาเยอะพอสมควรนะครับ หวังว่าถ้าทำไปเรื่อยๆในอนาคตก็จะ ทำได้ดีขึ้นนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าแรงหมดตั้งแต่ ช่วง ห้าสิบถึงหกสิบ แล้วนะครับ นอกนั้นคือฝืนนะครับ เจ็ดสิบ ขึ้นไปเนี่ยก็คือร่างกายสั่นสะท้านหมดแล้วนะครับ โดยเฉพาะช่วง แปดสิบ นะครับ ก็คือจะมีการหยุดพักที่นานกว่าปกตินะครับ เนื่องจากว่า กล้ามเนื้อล้าแล้วนะครับ และต้องบอกก่อนว่า ก่อนผมทำเซตนี้นะครับ ก็จะมีทำเซตก่อนหน้านะครับ ก็คือสองเซตนะครับ เซตละหกสิบนะครับ โดยเซตนี้เป็นเซตที่สามนะครับ ทำไปที่หนึ่งร้อยสองครั้งนะครับ ต่อเนื่องเป็นวันที่สองแล้วนะครับ ซึ่งทำให้ร่างกายค่อนข้างล้าพอสมควรนะครับ สำหรับคนที่จะทำตามแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือทำเพื่อสุขภาพนะครับ ตอนนี้ผมแค่ต้องการ challenge ตัวเองนะครับ ว่าเราจะสามารถทำได้ถึงไหนนะครับ โดยเป้าหมายผมคือ หนึ่ง ทำให้ได้อย่างน้อย หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ เป็นเวลา หนึ่งร้อย วันนะครับ ซึ่งเป้าหมายแรกเนี่ยเราทำสำเร็จของทุกวันนะครับ ส่วนเป้าหมายที่สองก็คือถ้าวันไหนเราทำได้เพิ่มขึ้น อีกวันหนึ่งจะต้องรักษามาตรฐานเดิมนะครับ คือทำให้ได้เท่าเดิมหรือมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ซึ่งเมื่อคืนนะครับ คืนวันที่ หกสิบสี่ ผมทำได้ไปทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสอง ครั้งนะครับ คือเซตละ หกสิบ หกสิบ และ หนึ่งร้อยสอง นะครับ และวันนี้เป็นวันที่ผมต้องรักษามาตรฐานเดิมนะครับ และเราก็รักษามาตรฐานไว้ได้นะครับ ก็คือทำได้ สองร้อยยี่สิบสอง ครั้ง ก็คือ สาม เซต หกสิบ หกสิบ และ หนึ่งร้อยสอง ก็คือเซตนี้นะครับ ก็เราทำได้ต่อเนื่อง สอง คืนแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าคืนที่สาม คืนที่สี่เนี่ยจะยังสามารถรักษามาตรฐาน ที่เป็นเป้าหมายที่สองไว้ได้หรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ก็คือวันละ หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ โดยเซตที่หนึ่งกับเซตที่สองรวมกันคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งก็ไม่ได้เป็นปัญหานะครับ ใครก็จะลองทำตามก็ลองดูนะครับ แต่ เล่นเพื่อสุขภาพและรูปร่างที่ดีก็พอนะครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะมีปัญหาสุขภาพตามมาหรือเปล่า แต่จะทดลองให้ ทำให้ได้ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้แต่แรกก่อนนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ และอย่าลืมติดตามในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ